สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ตื่นมาอีทมองไปนอกหน้าต่างเจออะไรบางอย่าง เดี๋ยวตามอีทไปดูกันนะคะ อีทจะอวดค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นู่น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 สีเหลืองๆนั่นอะไร ทุ่งดอกฟันสิงโตค่ะ Löwenzahn มันขึ้นแล้วนะ เห็นไหม นี่ แต่ดูบนเขาสิคะ หิมะยังตกอยู่เลย ดีที่วันนี้มีแดด เดี๋ยวอีทจะพาไปรู้จักกับเจ้าดอกฟันสิงโตหรือ Löwenzahn ข้างล่างกันค่ะ ไป ตามอีทไป อากาศดีจังเลย เห็นไหมคะ สวยจังเลย วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ลมแรงเย็นสบายเลย ถ้าเป็นเมืองไทยก็ถือว่าเป็นฤดูหนาวได้เลยนะคะ ประมาณ 14-16 องศา และตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วด้วย เจ้าดอก Löwenzahn หรือดอกฟันสิงโตที่เรารู้จักกัน กำลังขึ้นเลยค่ะ กำลังเป็นเด็กน้อยเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเจ้าดอกนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครมาปลูก สวยงามมากๆเลย เวลาเราเห็นบนเนินเขาตามพื้นหญ้า เวลาเราเห็นดอกสีเหลืองๆแบบนี้ บางทีมองเผินๆก็เหมือนดอกดาวเรืองเมืองไทยนะคะ แต่อีทมีวิธีสังเกตให้เพื่อนๆได้ดูกัน โดยความพิเศษของมันจะอยู่ที่ใบค่ะ เห็นใบไหมคะ มันเป็นซี่ๆซี่ๆบางทีอีทก็บอกกับโอมาว่านี่มันหางจระเข้นะ เหมือนเลย โอมาก็หัวเราะเลยค่ะ แล้วพอช่วงอีสเตอร์ ดอกนี้ก็บานพอดีเลย บ้านเราชอบเก็บเอาไปทำ paint ลาย เป็นไข่อีสเตอร์ค่ะ สนุกและสวยด้วย อ๋อ เจ้าดอกนี้มีสรรพคุณทางยานะคะ สามารถเอาไปทำเป็นชา หรือกินได้ด้วย มีสรรพคุณทางยา แต่บ้านอีทยังไม่เคยทำค่ะ เอาไว้ดอกฟันสิงโตสูงใหญ่เมื่อไหร่ อีทจะพากลับมาถ่ายรูปกลางทุ่งกัน วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะคะ